เป็นไงคะ ค่ะบัดนี้ หมูทอดค่ะบัดนี้ เป็นไงคะบัดนี้คักเด้ มีหมูทอดพร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับมารีอีกแล้วนะคะเนาะสายๆเนาะค่ะเนาะ วันนี้พามากินนี่ค่ะ กินส้มนะคะสายๆตำบักหุ่งนะคะเนาะ ตำบักหุ่งใส่ผักหอมเปรย์นะคะหอมๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี ทอด เนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่ค่ะเนี่ย แซ่บอยู่ค่ะรีหมักแล้วก็ใส่ น้ำแข็งไว้เนาะค่ะเนาะมันสิซึมรสชาติมันสิซึมเข้าไปเนื้อไปหนังเนาะค่ะเนาะ ผักกับอลีก็สิมีผักกาดขาวแล้วก็ผักเกษตรอลีเก็บมาจากป่าเนาะค่ะเนาะไปลุยป่ามา <laughs> หาความแซ่บมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะได้แยงเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบัดนี้มากินกับอลีข้าวสายๆเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิกินอลีก็ฝากเป็นกำลังใจให้อลีเนาะค่ะช่องอลีคนภูพานเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบัดนี้ บ่เว้าหลายยาวค่ะบัดนี้ เอาน้องมิวโอ้ยมีนี่พร้อมของน้องมิวนี่ค่ะ ไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ เป็นชอบกินเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาค่ะ บัดนี้ยาวค่ะ บัดนี้ คำแรกเลยค่ะ บ่ได้กินข้าวเหนียวค่ะ บ่ได้ไปซื้อ ก็เลยเอาข้าวเจ้าแล้วก็ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ หุงไว้แล้วก็ถิ่มไว้เลย บ่ต้องมารอคือข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ผักเกษตรค่ะ ผักเกษตรอะไรอะ ผักเกษตรบ้านค่ะ มันสิหอม มันสิบ่เหม็นค่ะ ผักเกษตรยาวมันสิมีกลิ่นแฮง ใส่มือใส่บ่วงไว้พร้อมเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กินข้าวกับอาลี ผักเกษตร เหลือตำบักหุ่งค่ะ เผ็ดโพดค่ะ พริกหนู แซ่บค่ะ แมงวันตอม ปลาร้าหอมโพด เข้ากันดีโพด พูดถึงส้มตำนี่ต้องใส่น้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าออกแบบน้ำปลาร้าแบบเค็มๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ ที่มันบ่แซ่บค่ะ ตำส้มตำอะ บอกเลยว่าบ่เข้ากัน มันต้องนัว นัวแบบใดบ่คะ นัวปรุงอะค่ะ ปลาร้า อันนี้บ่ค่อยซื้อเลยค่ะปลาร้าใน ตลาดค่ะ เป็นถุงอ่ะบ่ซื้อเลย มันบ่แซ่บค่ะ มันเปรี้ยว เค็มพร้อม อันนี้ซื้อไอ้น้ำปลาร้าที่เขาไปเป็นขวดอะค่ะเพิ่นปรุง มันสิแซ่บกว่า ตำบักหุ่งอะ ทุกร้านล่ะค่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ฝีมือเฮาค่ะ มันขึ้นอยู่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแซ่บน่ะนั่นแหละค่ะ แซ่บ คนอีสานเขารู้ดีค่ะ อีสานแท้สิรู้ดี อีสานแล้วก็คนลาวค่ะ พี่น้องคนลาวอะค่ะเพิ่นสิรู้ดี เพราะว่า ส้มตำนี่ต้นตำรับก็มาจาก ประเทศลาวนะคะเนาะคนอีสานคนลาวล่ะค่ะ เนื้อ กินไหม
หมู
เอาเนื้อไหมล่ะ เนื้อวัวนะ สูตรเด็ดที่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ส้มตำมันมีทุกงานค่ะ งานแต่งแถวบ้านนี้นะ งานแต่ง งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ มีทุกงานค่ะ ส้มตำอะขาดไม่ได้ ตำง่ายว่า คนตำบ่เป็นมาตำก็ตำเป็นค่ะ แต่มันสิบ่แซ่บเด้ เพราะมันขึ้นอยู่น้ำปลาร้าไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับผงชูรส อันนี้ก็มีส่วนนะผงชูรสก็มีส่วนคือกัน มีส่วนนิด ผงชูรส เฮ็ดให้แซ่บค่ะ กินหลายก็บ่ดี หิวน้ำ หิวน้ำดู <laughs> ผักกาดนี่รีล่างดีเลยค่ะ ล้างน้ำเกลือ ถ้าปลูกเองไม่ต้องล้างแล้วกันเนาะ เปิดพักนะน้องมิ้น อร่อยค่ะ หอม สด หอมสดหอย ออกหวานๆจังหน่อย แต่มีเค็มจังหน่อย เปิดพายด้วย อันนี้ตำบักหุ่งข้าวแลงค่ะ มันก็สิกรอบอยู่ด้วยค่ะเน่าแบบว่าบ่ได้แช่น้ำมันก็สิบ่กรอบ ลอง ลอกแล้วก็ผ่าครึ่งเนาะค่ะเนาะ ขูดเอาแกนมันออกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปแช่น้ำประมาณสัก3 นาทีค่ะ แล้วก็มาสับ มันสิกรอบค่ะ กินบ่หมดค่ะ เดี๋ยวไปกินหลังใหม่ แซ่บ ยำยากอะ แขวหยาบแล้ว ค่ะ เป็นผักเกษตร มันบ่เหม็นกับผักเกษตรเนี่ย มันบ่เหม็นติดฟัน ถ้าเป็นผักเกษตรแบบว่าบ้านเฮามันบ่ค่อยเหม็นปานใดค่ะ เกษตรบ้าน แซ่บค่ะบ่อยากอิ่ม คักอยู่ใส่มะเขือเคือนี่ค่ะลูกไอ้น้อยๆเนี่ย ค่ะอารีก็อิ่มแล้วนะคะเนาะ เมนูนี้แหละค่ะ เหลือนี่หน่อยนึงค่ะ เหลือเกลี้ยงเอาลอกกับเกลี้ยงเอาลอกนะคะเนาะ เหลือนี่หน่อยนึง เราไปกินรังไม้ต่อนะคะเนาะ ค่ะอารีก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ สำหรับซุมเอื้อยซุมอ้ายเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งคลิปอารีนะคะ จนจบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อารีก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมเนาะค่ะ สิ่งสำคัญคือ ฝากกดติดตามช่องอารีคนภูพานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ลาละค่ะ สวัสดีค่ะ